ก่อนที่ไปชมคลิปวิดีโอของเรา อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe กับช่อง GREAN LIKE พวกเราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม เลย GREAN LIKE นะครับขอบคุณมากครับชมคลิปกันเลย
เริ่มแล้ว
มามาอ่ะสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับผม เป็นใครครับเนี่ยใครครับเนี่ย
ครับเฮียออครับเป็นใครครับเนี่ย
เอาเป็นโฟกอ่าโฟกครับแอดเบส
<laughs>
วันนี้คุณจะมาทำอะไรกันครับ
ครับ วันนี้ได้มาถ่ายถ่ายภาพอนิเมะครับ ถ่ายจากอะไรนะ
ขอบตาครับผมฝั่งตาอย่างนี้ ครับผม
จัดไปครับผม
ชมเลยครับเราจะเริ่มกันเลยนะฮะรูปนี้ครับ
ครับผม
โอเคนะฮะรู้ไหมครับใคร
เอส ครับ
อ่ะถูกต้องครับผม ในเวลา เวลาพี่ตอบถูกนะครับผมตามด้วยต่อไปครับแบบไม่หยุด โอเคนะครับ
ครับ แจนครับ
ผิดครับผม
เอเลนเหรอ
คำตอบคือรีวายครับผม
เอา <laughs> ยามิครับ
ถูกเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม ตามตอบแบบไม่หยุดยั้งครับ
ครับ
น่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมผมเอาข้อนี้มาเพื่อพี่แล้วนะฮะ
วันพันแมนเหรอ
เฮ้ยใช่ที่ไหนล่ะ จากเรื่องคิมิสึโนะยาบะนะครับผม
เอา ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
อิโนสุเกะครับ
<laughs> ถูกต้องครับ อ่าต่อไปครับ
โจโจ้เหรอ
อ้าวใช่ครับผมมาจากเรื่องโจโจ้นะฮะ พอจะเดาได้ไหมฮะ
<laughs> โจนาธานครับ
ผิดครับผม คำตอบคือโจเซฟนะฮะ
โอ้โห
อืมอันนี้คือยากกันนะฮะ ครับต่อไปครับผม รู้ไหมครับใคร น่าจะรู้นะฮะ ไม่ยากเลย
โอ้โหไม่รู้เลยนะเนี่ย
เอาอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ไง
ใครวะ ครับรู้ๆครับ
ถูกต้องครับผม
โอ้โห
โอ้คำตอบที่ยากมากเลยนะฮะทำได้ไงครับเนี่ย ต่อไปครับ
โอ้โห
คุณคุณไหมฮะ
อือหือ กินธรรมะฮิติ
ที่เจกระต่ายใช่ไหมครับ
ครับผม
ผิดครับผมตอบคือรอครับ มันจะมีขอบหมวกเนี่ยขาวๆรอมันใส่หมวกอยู่ อันนี้มันยากมากเลยนะเป็นธรรมดาแล้ว นี่ครับ
ไข่
อันนี้จากเรื่อง My Hero นะฮะ อันนี้เป็นตัวละครหลักเลยนะครับผม
พอไหมครับผม
ผิดครับผม
ไม่ระยะเหรอ
ใช่ครับผมเป็นตอนที่ทำหน้าเหมือนเอาไม้เฉยครับ ต่อไปครับ อันนี้
อืมจาก
รู้รู้รู้กันอยู่นะฮะ มีเนตรอย่างนี้ จากเรื่องนารูโตะแน่นอน
มา
นึกออกไหมครับ
มาดาระเหรอ
ผิดครับผมโอบิโตะครับ
อืมไม่สันทัดจริงๆเลยนะ
คุณคุณไหมครับ
บัน
อ้าว ถูกต้องครับผม ครับผมถึงตามผมแล้วนะฮะ
อ่า นิดนึงครับ
โอ้ ง่ายๆเลย งอครับ
ครับถูกครับผม อ่า ตามไปเลยครับ
จัดมาเลยครับ โอ้โหทำไมพี่เอาแต่ข้ออย่างนี้ง่ายๆมา
ครับ
แอสตาครับจากแบล็คโคเวอร์ครับ
ครับผม
ฝนตกแล้วนะฮะ ฝนตกฝนตกแล้วนะครับ
ครับผม
เร่งความเร็วนะครับ โอ้มาเลยครับอันนี้มันจะไม่ยากเท่าไหร่
ฮะคิเซเคียวตะครับถูกต้องครับผมรีบตอบจากว่า
อาคาชิครับ เฮ้ยเดี๋ยวลืมไง โอ้มาเลยครับ แล้วผมก็จะเอามาอยู่นะ
<laughs>
ก็เลยเอาออกไปก่อน ดิมูรู้ครับ
ชิสุครับ
ดิมูรู้ครับ
นะครับผมยังไม่ได้ถามเลยครับ
ไม่ต้องไม่ต้องอะไรครับ
ถูกต้องครับ
คุ้นคุ้น อ๋อที่พี่บอกผมมานะไทจีอะนะ
ถูกต้องครับ
<laughs> โอ้โห คิริโตะครับ
ถูกต้องครับ น่าช้อยหรอกมั้งเนี่ยฮะ
<laughs> นั่นแหละสิ มิโด มิโดริยะ
ใช่ครับ
<laughs>
ไม่ตัด
เออเพราะพี่พี่เอาง่ายกว่าผมอีกของผมนี้ hardcore มากเลย อ้าวโซมาเนี่ย
อ้าวถูกต้องครับ
ไอ้นี่แบ็คบัลเลอร์อะ
ครับผม
เซบาสเตียนอะ
ถูกต้องครับ
<laughs> เอออันนี้ฮาจิเมะใช่ปะ
ครับ
<laughs> เพราะพี่ต้องเอาคำถามยากๆกว่านี้นะ ไอ้นี่อานอสโวดิโกส
ครับผมถูกครับ
ผมผมว่าจะเลี้ยวหน่อยนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ
ครับ
มันก็จะง่ายๆอะครับสำหรับผมเพราะว่า พี่แกแตกง่ายๆมาผมก็แต่ hardcore มาครับ
นั่นสิ เออ
คราวหน้าเราจะมีบทลงโทษนะครับเดี๋ยวคราวนี้คิดบทลงโทษไม่ออกนะครับฝนตกด้วย
ครับบทลงโทษคือฝนตกแล้วครับตอนนี้
ครับผมวันนี้ก็ลงโทษหนักมากแล้วนะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับผม
ในรายการ
เกียรติรายการอะไร
ฮะ
รายการอะไร
เกรียนท้ายทายไง
อ๋อเกียรติท้ายไทย
อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ
ลืมนะครับผม
ครับตอนนี้ต้องหลบฝนแล้วฝนตกหนักมากเลยครับ
ครับผมต้องรีบไปแล้วฮะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ